สวัสดีค่ะทุกๆคน โอเคยังอยู่กันตรงนี้นะ อืม อันนี้เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่อ้อยอยากจะแบ่งปัน ก็คือเรื่องกลับบ้าน คือในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ย มันมีการปิดประเทศปิดเมืองปิดอะไรเยอะแยะใช่ไหม ก็มีคนไทยที่อยู่ที่อิตาลี อยากจะย้ายกลับไป อยากจะเดินทางกลับไปที่เมืองไทย อาจจะด้วยความจำเป็นหรืออะไรก็แล้วแต่ มีความจำเป็นส่วนหนึ่ง มีคนไทย ทั้งครอบครัวอยู่นะทั้งครอบครัวเลยนะ อยู่ที่เมืองไทยอยู่แล้ว แล้วก็อยากกลับมาอิตาลี อืม เพราะเขารู้สึกว่าบ้านที่อิตาลีเนี่ยคือบ้านของเขา มีคน เพราะฉะนั้นอิตาลีนี่ก็เหมือนไม่ปลอดภัยนะอยากกลับไปบ้านนู้น มีคนที่อยู่ที่อังกฤษ อยากจะกลับมาอิตาลี กลับมา Bologna เนี่ยนะ ที่ปิดเมืองปิดอะไรกันแล้วเนี่ยนะจำนวนผู้เสียชีวิตพุ่งสูงที่สุดในโลกขณะนี้เนี่ยนะ ก็มีคนอยากกลับมา อยู่ที่นี่ โอ้โห อ้อยก็เลยคิดว่า จริงๆมันไม่มีผิดไม่มีถูกนะ อืม ก็เลยมาเข้าใจว่า ก็เลยมาคิดว่าบ้านจริงๆมันคืออะไร บ้านจริงๆสุดท้ายว่ามันก็คืออยู่ที่ใจอะ มันไม่ใช่สถานที่จริงๆหรอก อืม อย่างถามว่าทำไมอยู่ที่นี่ก็เหมือนบอกที่ทุกบอกทุกคนไปหลายคลิปแล้วอะ ว่ามัน เลือกเลือกที่จะอยู่ที่นี่ เลือกเพราะมันเป็นหน้าที่มันเป็นหน้าที่ของ รับผิดความรับผิดชอบอะต่อตัวเราเองแล้วก็ส่วนรวมด้วย นี่เรากำลังการเราที่เราอยู่ในบ้านเนี่ย เป็นการช่วยเหลือดูแลตัวเองดูแลสังคมดูแลชุมชนดูแลโลกใบนี้เลยนะพี่โควิด สิบเก้า เขามาให้โจทย์นี้ถูกปะนะเพราะการเคลื่อนย้ายของคนแต่ละคนนะคิดดูตอนนี้คือเราก็เห็นเนี่ยสนามบินปิดกันเกือบหมดแล้วอะ ไม่มีคนเดินทางอะเพราะฉะนั้นอยากจะให้กำลังใจคนไทยที่อยู่ไกลบ้านนะคะถ้าเรามาคิดดูอันนี้แบ่งปันตัวเองนะถ้าเรามาคิดดูเออเราอยู่ทำอะไรอยู่เนี่ย เวลาท้อแท้คิดถึงอะไรเงี้ย ก็เราทำหน้าที่ไงทำหน้าที่พลเมืองโลกเลยนะอยู่ในบ้านเนี่ยคุณค่ามหาศาลอ่าถ้าเรารู้ถึงเหตุผลนะก็จะมีกำลังใจที่จะทำหน้าที่พลเมืองโลกต่อไปใช่ไหมทุกคนมีหน้าที่นะอืมนึกถึงคุณหมอเงี้ยถ้าเกิดเกิดคิดถึงบ้านเกิดไม่อยากทำงานขึ้นมาเป็นยังไงทุกคนมีหน้าที่เราก็ทำหน้าที่ของเราอยู่ อืม แล้ว แล้วก็โควิดเขาก็ใจดีนะ เขามาในยุค ห้าจี นะ ถ้าเป็นยุคอื่นนี่ติดต่ออะไรกันไม่ได้เลยนะอ่าคิดถึงก็ยังโทรกลับบ้าน ยังวิดีโอคอลคุยส่งข่าวสารกันได้ใช่ไหมคะเขายังเมตตาเราเบาๆนะ คราวนี้ก็อยากจะมาแชร์ อันนี้ต้องขอบคุณน้องเมย์ น้องเมย์มาขอให้บอกว่าเออแบบทำคลิปที่เกี่ยวกับ เอ่อที่อิตาลีเขาจะมีแฮชแท็ก Io resto a casa ซึ่งตอนนี้ทุกคนก็คงจะเริ่มเริ่มแล้วแบบเออฉันอยู่ที่บ้านอะไรเงี้ยฉันอยู่ในบ้าน ก็คงจะแพร่กระจายไปทั่วโลกแล้วนะ เขาก็อยู่ที่บ้านก็พอได้จากได้โจทย์ได้ได้ได้อันนี้มาก็เลยมาแบบมาคิดทำแล้วจากจากกิจกรรมเนี้ยที่ทำคลิปที่ผ่านมาทำให้อ้อยแบบคุยกับตัวเองอะค่ะ แล้วก็พอบอกว่าฉันอยู่ที่บ้านฉันเนี่ยคำว่าบ้านน่ะ มันไม่ใช่แค่ บ้าน ที่เราอยู่ที่นี่เนาะแต่มันคือบ้านในใจเราด้วยอะ ก็เลยก็เลยเหมือนกับเออเราก็คิดเออเนอะบ้านเราเนอะคืออะไร ก็ตีความตีความก็เลยไปหยิบหนังสือ อะไรต่อมีอะไรมา ซึ่งมันเป็นการพูดคุยกับตัวเองแล้วมันก็เป็นการสร้างบ้านของเราเองขึ้นมา เนี่ยแล้วแล้วตอนนี้กลายเป็นว่าโต๊ะนี้คือตั้งอันนี้ไว้ตลอด <laughs> แบบว่าแล้วแล้วเราก็เหมือนกับได้คุยกับตัวเองนะใช่ก็อยากจะนำเสนอก็เลยสร้างบ้านของตัวเองขึ้นมาเพราะบ้านมันอยู่ในใจเรานะอืม บ้านของตัวเองอ้อยก็ไปเจอหนังสือนี่จ้า พระราชนิพนธ์ไกลบ้าน เออซึ่งอ้อยอ่านก็รู้สึกเหมือนตามเสด็จ อะไรสักอย่างนะตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด มีแล้วอ้อยไปได้หนังสือเล่มนี้มาแล้วถามว่าอ่านไหมไม่ได้อ่าน แต่เป็นภาษาอิตาเลียนด้วย เป็นเอ่อ เสด็จประพาสยุโรปครั้งแรกของจุฬา นี่เป็นขวัญกำลังใจมาก ก็สร้างบ้านของเราขึ้นมาเราเป็นคนกรุงเทพนะเราก็มีหนังสือรูปของกรุงเทพ เราเอ่อ เรามีหนังสือธรรมะ Beginning Our Day คือทุกวันเราต้องเริ่มต้นวันใหม่เราก็มี เรามีหนังสือว่าตอนนี้ทุกคนโลกเนี่ยต้องการ ความ เมตตา kindness and gentleness อันนี้สามภาษาเลยนะ อันนี้ มีสำนักพิมพ์ Scribo เขาพิมพ์ของอิตาลี เนี่ยมีอะไรก็ว่าไป เล่มนี้แล้วอ้อยอยู่ยังไงอยู่ที่บ้าน รักพระองค์ท่านมากคือรัชกาลที่เก้าใช่ไหมคะกับ สมเด็จ พระบรมราพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ตอนนี้ก็ตามเสด็จ ตามเสด็จต่างประเทศตอนที่เสด็จมายุโรปประมาณนี้ โอ้ยมีอีกสองเล่มเพื่อนให้ไม่ได้หยิบมาดูเป็น ตามรอยสวิตเซอร์แลนด์ ของ ที่ตอนที่รัชกาลที่เก้าทรงพระเยาว์ยังทรงพระเยาว์แล้วก็มีอีกเล่มหนึ่งคุณทองแดงเพื่อนก็ส่งมาให้ ก็เล่มนี้ก็คือตอนที่ว่าจะกลับจากประเทศไทยใช่ไหม ต้องกลับมาที่นี่แล้วก็รู้สึกเศร้าๆนะทุกคนคงเศร้าไหมเวลาเราจะต้องกลับมาต่างประเทศ ก็เลยเอาเล่มนี้มาแล้วก็แบบอ่านตลอดการเดินทางตีต่างว่าเราตามเสด็จก็สนุกมาก เนี่ยก็อบอุ่นใจนะสนุก ที่สรุปก็คือ บ้านเราอะ อ้อยว่ามันอยู่ที่ใจ เราสร้างเองได้ ทุกขณะ อืม ก็เลยจะนำเสนอวิธีการถ้าทุกคนเห็นด้วยนะ อืม ถ้าเราคิดถึงบ้านนะ อันดับแรกที่ทำน่าจะทำได้ ก็ไปหาสิ่งของในชีวิตเรา อย่างของอ้อยเนี่ยเป็น หนังสืออ๋อแล้วก็เป็นอันนี้ด้วย อันนี้ใครจะเห็นมั้งมีหมอนขวานนี่ก็จะมาจากเมืองไทย <laughs> ทุกคนในคนไทยที่อยู่ต่างประเทศหรือที่ไหนนะในบ้านอ่ะ มันก็จะมีของนะ ที่เป็นความผูกพันทางใจของเราอ่ะ เอามาจัดเลยนะ เราก็จะมีแบบมันก็เหมือนการพูดคุยกับตัวเองอะลองดูไปหาดูว่าชิ้นไหนอะไรเป็นยังไง มันก็จะมีสตอรี่เออนี่ก็เป็นแบบแรก หรือแบบที่สอง แนะนำ ก็คือ อาจจะแบบเอาตอนนี้มันจะมีแอปพลิเคชันนะแบบอัดเสียงอะหรือเอามือถือมาอัดเสียง แล้วเราก็คุย คุยกับตัวเองคุยเป็นภาษาบ้านเราอะคุยอะไรก็ได้อะ อืมเวลาเราได้คุยอะมันจะดีขึ้นนะ มันจะ มันจะสบายใจขึ้นอะลองดู แล้วก็เป็นการฝึกพูดด้วย ถ้าอัดคลิปออกมาแล้วมันดีก็ on air ไปเลยส่งอะไรทำคลิปอะไรส่งไปเลยก็ได้ ก็เป็นวิธีการ อยู่บ้านนะคะ ถ้าบ้านอ่ะมันอยู่ในใจของเราอ่ะ เราก็สร้างมันขึ้นมาใหม่ได้เสมอไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนนะ ก็ ยังไงก็อยู่เป็นเพื่อนกันนะคะ แล้วก็รักษาสุขภาพนะ สุขภาพกายสุขภาพใจ แล้วเราจะผ่านทุกอย่างไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ